ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาหัวชาร์จในรถเป็น USB-C และ USB-A มาฝากนะครับ สามารถเสียบช่องที่จุดบุหรี่ได้เลย ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Essager อีกตัวนะครับ สามารถจ่ายไฟได้รวมกัน 66 วัตต์ ต้องบอกว่ารวมกันนะครับ ไม่ใช่ช่องเดียวนะ สำหรับตัวนี้ก็ออกแบบมาได้โอเคมากๆนะครับ มีวงจรป้องกัน Overcharge Over Temperature แล้ว Short Circuit นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีป้องกัน Overload นะครับ ใช้ไฟเกินแล้วก็ Voltage Protection ด้วย การโวลต์ตกการโวลต์เกินครับ แล้วก็กระแสเกิน สำหรับตัวนี้นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลย สามารถที่จะรับไฟ Input นะครับ ขาเข้าที่ 12 โวลต์ DC หรือ 24 โวลต์ก็ได้ สามารถจ่ายไฟ USB-C สูงสุด 30 วัตต์นะครับ USB-C 2 สูงสุด 30 วัตต์ แล้วก็ USB-A สูงสุด 30 วัตต์ แต่รวมกันแล้วไม่เกิน 66 วัตต์ สูงสุดนะครับ ก็สวยดีนะ ผมลองแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบแล้วล่ะ ระดับหนึ่งก็โอเคดีครับ คลิปนี้มารีวิวให้ชม แล้วก็มาทดสอบจริงให้ชมสำหรับคนที่ต้องการ หัวชาร์จในรถที่เสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็จะมี USB ในรถมาให้แล้วนะครับ แต่ก็จะมีบางท่านที่ยังต้องการตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดรถของคุณยังมีช่องที่เสียบจุดบุหรี่ แล้วก็ต้องการหัวชาร์จแบบนี้อยู่ ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกครับ ผมเอามาทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูรายละเอียดตามนี้ มี USB-C อยู่ 2 ฝั่ง C1 C2 นะครับ USB-A ตรงกลางมาดูว่าเขาจะจ่ายไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเงาเงานะ เงาเงาแบบโครเมียมเลยสวยๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้งานแล้วจะเป็นยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นทดสอบความแน่นครับ โอ้แน่นดีนะ ค่อนข้างแน่นเลยกระชับดีนะครับ ความแน่นไม่หลวมแน่นอน กระชับมากๆ แน่นไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ อย่างที่ผมดึงพยายามที่จะดึงนะครับ โอ้สุดๆเลยมีไฟด้วย 66 วัตต์แล้วก็มีไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับ ลองทดสอบชาร์จ iPad Gen 10 นะครับ ก็ได้อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ 12.7 โวลต์ 1.52 แอมป์นะครับ โอ้ก็ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะ เขาก็จะ tuning ปรับไปเรื่อยๆครับ ลองทดสอบชาร์จ iPhone 13 Pro Max นะครับ ขึ้นมาที่ 9 โวลต์ มีเพิ่มขึ้นแล้วอาจจะเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนเขาไม่หยุด ได้เรื่อยๆครับ จนดึงไฟ แต่ก็ระวังด้วยนะ คุณไม่ควรจะใช้ฟิวส์แท็บแล้วก็ที่จุดบุหรี่พ่วงกันเยอะมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ฟิวส์ขาดได้นะ นี่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย 9 โวลต์ 1.7 แอมป์ด้วยครับ ก็เกือบ 18 วัตต์นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าขึ้นถึง 2 แอมป์ก็ 9 2 18 18 วัตต์เลยนะครับ ลองทดสอบไฟกระแสต่ำอย่างเช่นนาฬิกาบ้างนะครับ จ่ายไฟที่ 5 โวลต์ ประมาณ 0.1 แอมป์นะครับ ลองทดสอบชาร์จมือถือ Redmi Note 7 นะครับ ด้วยพอร์ต USB-C โอเค 65% นะครับ เป็นชาร์จเร็วมี 2 สายฟ้านะครับ ตามนี้ ส่วนการจ่ายไฟมาดูใกล้ๆครับ จ่ายไฟก็ยังอยู่ที่ 5 โวลต์ 1.41 แอมป์นะครับ ทดสอบกับ Redmi Note 12 นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 41% ขึ้นชาร์จเร็วครับ 2 สายฟ้า มาดูการจ่ายไฟครับ อยู่ที่ 8 โวลต์นะครับ 2.72 แอมป์เท่าที่ประเมินนะครับ ก็ประมาณเฉียด9 โวลต์กับตีสัก 3 แอมป์ก็ 9 3 27 27 วัตต์ แต่น่าจะไม่ถึงก็ลดลงมาหน่อยก็ประมาณ 20 วัตต์ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กะประมาณเอา แต่ก็สามารถจ่ายน่าจะ Quick Charge 3.0 นะ ผมประมาณนี้นะครับ ก็คือ 9 โวลต์ แล้วก็ 2.7 แอมป์นะครับ ถือว่าเร็วดีกับการชาร์จ Android รุ่นใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็มองว่าน่าจะโอเคดีนะสำหรับคนที่ต้องการ car charger แบบ USB นะครับ จ่ายได้รวม 66 วัตต์ แล้วก็มีพอร์ต USB-C 2 พอร์ต USB-A 1 นะครับ แน่นดีกระชับมากๆนะครับ สีดำสวยด้วย Essager ก็เป็นทางเลือกครับ ถ้าเกิดท่านใดยังไม่มีตัวนี้ก็ราคาไม่แพงตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเกิดท่านใดต้องการทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วมาตอบให้ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ผมมองว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับ โอเคเลยจากการทดสอบมาแล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟไม่ได้สว่างเกินไป สามารถเอาไว้หน้ารถก็ได้ ชาร์จมือถืออุปกรณ์สื่อสารได้ 2 เครื่อง แล้วก็พอร์ตตรงกลางอาจจะใส่เป็นกล้องหน้ารถก็ได้ หรือเสียบอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็มาสั้นๆประมาณนี้เอาสินค้าที่เป็นทางเลือกดีๆมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ